วิธีการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ครับ คุณจะอยู่ที่ไหน หรือเป้าหมาย ในอาชีพการงานของคุณคืออะไร มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคุณ คือการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จ ซึ่งการมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จนั้น ก็ไม่ใช่แค่การมีเงินทองหรือมีชื่อเสียง เพราะจริงๆมันหมายถึงการเดินตามเส้นทางที่ตัวเองชอบ ใช้ชีวิตแบบมีจุดหมาย และมีความสุขไปกับชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนั่นเองครับ หนึ่ง คุณต้องพัฒนาเส้นทางสู่ความสำเร็จ วิธีที่ค้นหาสิ่งที่ตัวเองหลงไหลผมจะบอกให้รู้ว่า ก่อนหน้าที่คุณจะประสบความสำเร็จได้ คุณจะต้องกำหนดให้ได้ก่อนว่าสำหรับคุณแล้ว ความสำเร็จหมายถึงอะไร แม้ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาหลายปี กว่าคุณจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำจริงๆในชีวิต แต่การที่คุณรู้ว่าตัวเองหลงไหลในเรื่องอะไรมีความสนใจแบบไหน และให้คุณค่าในสิ่งใดนั้น ได้จะช่วยทำให้คุณสามารถตั้งเป้าหมาย และทำให้ชีวิตของตัวเองมีความหมายได้ครับ ดังนั้นให้คุณลองถามตัวเองด้วยคำถามต่อไปนี้ดูนะครับว่า คุณอยากจะทิ้งอะไรไว้ให้กับคนรุ่นหลังเห็น คุณอยากจะให้คนอื่นจดจำคุณในแบบไหน คุณอยากจะทำชุมชนที่ตัวเองอยู่ให้ดีขึ้นอย่างไร มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจสำหรับตัวคุณบ้าง ตัวอย่างเช่นให้คุณลองนึกถึงวิชาที่คุณชอบเรียนที่โรงเรียน แล้วให้ถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงชอบวิชาพวกนั้น หนึ่งตัวอย่างเช่นถ้าคุณชอบวิชาการแสดงละครเพลง ให้คุณลองคิดดูว่าที่คุณชอบวิชานี้ก็เพราะว่าคุณชอบดนตรีหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่าคุณชอบทำงานร่วมกับคนกลุ่มใหญ่ที่มีเป้าหมายร่วมกันหรือไม่ ทำลิสต์เป้าหมายของตัวเองไว้รวมถึงสิ่งที่คุณอาจจะทำเพื่อบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นด้วยครับ เช็คให้แน่ใจว่าคุณกำหนดทั้งเป้าหมายระยะสั้นและเป้าหมายระยะยาวเอาไว้แล้ว โดยให้พยายามคิดให้เกินไปกว่าเรื่องของเงินและเป้าหมายในอาชีพนะครับ จากนั้นเขียนออกมาเป็นไทม์ไลน์ว่าคุณอยากจะทำแต่ละส่วนให้สำเร็จในช่วงเวลาไหนนะครับ สอง ตั้งเป้าหมายด้วยหลักการสมาร์ทขึ้นมา ซึ่งหลักการของเป้าหมายนี้ก็หมายถึงเป้าหมายที่มีความชัดเจนครับ Specific วัดผลได้ Measurable ทำได้จริง Achievable สมเหตุสมผล Relevant และมีกำหนดเวลาที่แน่นอน Time bound ให้คุณแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นส่วนย่อยนะครับ อย่างเช่นถ้าหากเป้าหมายของคุณคือการออกไปเจอกับโลกภายนอกคุณก็อาจจะตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเก็บเงินให้ได้สักก้อน แล้วเดินทางไปยังประเทศต่างๆที่คุณตั้งเป้าไว้ก็ได้นะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะทำความฝันของตัวเอง ให้สำเร็จและสามารถกลายเป็นคนที่คุณจะอยากให้ตัวเองเป็นตัวตนในทางที่ดีนั้น คุณต้องเริ่มต้นจากการใส่ใจในสิ่งที่ตัวเองทำก่อนฉะนั้นลองถามตัวเองดูก่อนว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ตอนนี้มันกำลังจะพาฉันไปในที่ที่ฉันต้องการในชีวิตหรือเปล่าครับ สาม หากคุณรู้สึกว่าตัวเองเบื่อหน่ายอยู่ตลอดเวลาชอบฝันกลางวันเกี่ยวกับเรื่องในอนาคต หรือเรื่องในอดีต หรือนั่งนับเวลาถอยหลังจนหมดวันนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าใจและสมาธิของคุณไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ก็เป็นได้นะครับ ถนอมเวลาของคุณเอาไว้พยายามใช้เวลาว่างของตัวเองไปกับการทำอะไรที่คุณชอบจริงๆครับ ดีกว่าที่จะเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ตัวอย่างเช่น แทนที่คุณจะใช้เวลาในวันหยุดสุดสัปดาห์ของคุณไปกับการดูทีวี ให้คุณแบ่งช่วงเวลาเหล่านั้นให้กับงานอดิเรก หรือไม่ก็ใช้เวลาอยู่กับคนที่คุณรักและเพื่อนใหม่จะดีกว่าครับ ให้คุณวัดผลลัพธ์จากการมีส่วนร่วมกับเป้าหมายนั้น ไม่ใช่แค่วัดจากการบรรลุเป้าหมายเฉยๆครับ จำไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำ ไม่จำเป็นต้องให้ผลตามแบบแผนเสมอไปครับ แต่สิ่งต่างๆที่คุณทำควรจะเป็นสิ่งที่น่าทำอยู่เสมอ และคุณทำแล้วมีความสุขครับ ยึดมั่นในเป้าหมายของตัวเองครับ การวางแผนเพียงอย่างเดียวนั้นยังไม่พอนะครับ เพราะการรักษาคำพูดของตัวเองก็สำคัญเช่นเดียวกัน หากคุณบอกใครสักคนไปว่าคุณกำลังจะทำบางสิ่งบางอย่าง คุณก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ครับ และก็เช่นเดียวกันอย่าไปบอกใครว่าคุณกำลังจะทำอะไรครับ ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณจะทำได้หรือเปล่าครับ คุณต้องซื่อสัตย์กับขีดจำกัดของตัวเองด้วยครับ สี่ คุณต้องหลีกเลี่ยงการยกเลิกแผนการต่างๆที่วางไว้ให้ได้นะครับ และพยายามอย่าล้มเลิกแผนสองครั้งซ้อนกับคนคนเดียวกันนะครับ สร้างจุดหมายให้ตัวเองและยึดมั่นไปกับมัน เขียนเป้าหมายของตัวเองลงบนกระดาษไว้แล้ว เอาไปแขวนหรือติด ในที่ที่คุณมองเห็นได้ง่ายๆนะครับ ส่วนที่สองบรรลุความสำเร็จภายนอกครับ สองจุดหนึ่ง หาความรู้อยู่เสมอครับ การศึกษานั้นให้ทั้งความรู้ทักษะและความน่าเชื่อถือครับ ที่จะทำให้คุณบรรลุศักยภาพสูงสุดของตัวคุณเองได้ ซึ่งในแง่ของความสำเร็จทางด้านการเงิน ก็มีสถิติที่แสดงให้เห็นว่ายิ่งคุณมีการศึกษามากเท่าไหร่ครับ หมายถึงระดับปริญญาที่คุณได้ มันมีแนวโน้มที่คุณสามารถจะสร้างรายได้ได้เยอะ เงินก็จะมีมากขึ้นตามไปด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกาในปี สองพันสิบเอ็ด รายได้เฉลี่ยต่อสัปดาห์ของคนที่จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจะอยู่ที่ หกร้อยสามสิบแปด เหรียญครับ ในขณะที่รายได้ของคนที่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม เหรียญ และในปีเดียวกันคนที่จบการศึกษาระดับปริญญาโทและเอกจะมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม เหรียญและ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญตามลำดับครับ คุณจะเห็นได้ว่าการศึกษาในทุกรูปแบบไม่จำเป็นต้องเป็นแบบทางการก็ได้ค่าใจไว้ด้วยนะครับ เพราะการฝึกงานและการเข้าโปรแกรมฝึกอบรมระยะยาวก็ทำให้คุณมีเงินเดือนที่สูงขึ้นได้เหมือนกันชัดหรือยังครับ ซึ่งการมีประกาศนียบัตรในสาขางานที่คุณทำอยู่นั้น จะสามารถช่วยเพิ่มเงินเดือนให้คุณได้ นอกจากนี้อย่าลืมที่จะหาความรู้เพิ่มเติมตามความพอใจของตัวเองด้วยนะครับ เพราะยิ่งคุณรู้เกี่ยวกับโลกที่คุณอยู่มาก เท่าไรคุณก็จะยิ่งมีคำถามมากขึ้นเท่านั้นครับ และนั่นก็จะทำให้คุณเป็นคนที่สนใจในสิ่งต่างๆมากขึ้นไปด้วยนั่นเอง สองจุดสอง ต้องบริหารจัดการการเงินของตัวเองครับ การเรียนรู้ที่จะบริหารจัดการด้านการเงินของตัวเองนั้น จะช่วยทำให้คุณสามารถมั่นใจในเสถียรภาพทางการเงินของตัวเองได้เมื่อเวลาผ่านไปครับ โดยที่ไม่ต้องกังวลถึงรายได้ของตัวเองมากนักนะครับ เอต้องคอยบันทึกรายจ่ายของตัวเองเอาไว้นะครับ และคอยเช็ครายการเงินฝากถอนในบัญชีเงินฝากของคุณให้บ่อยๆครับ เพื่อดูว่าคุณใช้เงินไปกับส่วนไหนบ้าง การทำแบบนี้จะช่วยป้องกัน ไม่ให้คุณใช้จ่ายเกินตัว และทำให้มั่นใจด้วยว่ารายการเงินฝากถอนในบัญชีเงินฝากของงอคุณนั้นถูกต้องแล้วนั่นเองครับ บี ต้องทำความเข้าใจกับรายได้จริงๆของตัวเองด้วยครับ โดยเวลาที่คุณคำนวณรายได้ของตัวเอง อย่าลืมคิดถึงเรื่องภาษีประเภทต่างๆที่จะหักออกจากยอดรวมของรายได้คุณด้วยครับ และอย่ามองข้ามการหักค่าจิปาถะอื่นๆอีกเช่น เบี้ยประกันสุขภาพพันธบัตรออมทรัพย์ และค่าชำระเงินกู้ด้วยครับ ซึ่งตัวเลขที่คำนวณได้ก็คือจำนวนเงินสุทธิของคุณนะครับ ซึ่งมันเป็นจำนวนเงินที่คุณจะเอากลับบ้านไปกับคุณนั่นเองครับ สี่ ต้องคอยเก็บออมเงินเอาไว้โดยในทุกๆเดือนคุณควรจะฝากเงินบางส่วนไว้ในบัญชีออมทรัพย์ของตัวเองครับ หรือคุณอาจจะลองขอร้องให้นายจ้างของคุณโอนเงินจำนวนหนึ่งของเงินค่าจ้างคุณเข้าในบัญชีคุณโดยตรงเลยก็ได้ขอรับ ดีต้องลงทุนอย่างระมัดระวังหากที่ที่คุณทำงานอยู่มีแผนออมเงินเพื่อการเกษียณอายุให้ให้คุณนำเงินส่วนที่คุณไม่ได้ใช้ไปลงทุนในส่วนนั้นซะนะครับ สองจุดสาม บริหารจัดการเวลาของตัวเองครับ การผลัดเลื่อนงานสำคัญที่ต้องทำออกไปจนถึงนาทีสุดท้าย อาจจะนำพาคุณไปสู่ความเครียดโดยไม่จำเป็นได้ครับ นอกจากนี้โอกาสที่จะทำให้เกิดข้อผิดพลาดและความประมาทก็จะมีสูงขึ้นตามไปด้วยครับ ดังนั้นให้คุณบริหารจัดการเวลาของตัวเอง ให้ดีเพื่อที่คุณจะได้มีเวลาพอที่จะทำสิ่งต่างๆให้เสร็จลงอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ใช้สมุดจดบันทึกตารางเวลาในการช่วยบริหารจัดการเวลาในแต่ละวันสัปดาห์และเดือนนะครับ ตั้งการแจ้งเตือนบนสมาร์ทโฟนของคุณเอาไว้ด้วย และใช้ประโยชน์จากเครื่องตั้งเวลาในสมาร์ทโฟนของคุณเอง เพื่อทำให้การบริหารเวลาของคุณดีขึ้นกว่าเดิมซะเลยดีที่สุดครับ ทำลิสต์เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องทำในวันนั้นๆ และทำเครื่องหมายถูกไว้เวลาที่ทำงานใดงานหนึ่งเสร็จแล้ว การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณสามารถจัดระเบียบเวลาและมีแรงกระตุ้นได้อยู่เสมอนั่นเองครับ ส่วน สาม บรรลุความสำเร็จภายในครับ สามจุดหนึ่ง มีความสุขกับปัจจุบันหากคุณมัวแต่ยึดติดอยู่กับอดีตนะครับ หรือมัวแต่ฝันถึงเรื่องอนาคตคุณก็จะพลาดอะไรหลายๆอย่างที่อยู่ในปัจจุบันไป จำไว้ว่าอดีตและอนาคตนั้นก็เหมือนกับภาพลวงตาและชีวิตจริงก็คือสิ่งที่อยู่ตรงนี้และตอนนี้นั่นเองครับ ให้คุณรับรู้ถึงความคิดด้านลบด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้สามารถเดินหน้าต่อไปและมีความสุขกับปัจจุบันได้นี้คือกุญแจปลดล็อก หากความคิดลบๆผุดขึ้นมาในหัวของคุณให้คุณรับรู้มันเอาไว้และติดป้ายเอาไว้เลยครับว่า ความคิดเหล่านั้นคือความคิดด้านลบจากนั้นก็ปล่อยให้มันจางหายไปเองสิ่งนี้จำเป็นมากครับผม และพยายามใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยรอบๆตัวให้เป็นนิสัยอย่างเช่นยินดีและซาบซึ้งไปกับความรู้สึกจากแสงแดด ที่มากระทบผิวคุณความรู้สึกใต้ฝ่าเท้าเวลาที่คุณเดินบนพื้นหรือผลงานศิลปะในร้านอาหารที่คุณกำลังทานอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่งการสังเกตถึงสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้จิตใจที่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวของคุณสงบลงได้นะครับ และทำให้คุณสามารถยินดีไปกับทุกช่วงเวลาที่คุณใช้อยู่อย่างเต็มที่และมีประสิทธิภาพครับ สามจุดสอง อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่นครับ น่าเสียดายที่บางคนชอบวัดความสำเร็จของตัวเองด้วยการเอาไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จของคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวพวกเขาฉะนั้นหากคุณอยากจะรู้สึกถึงความสำเร็จและความสุขคุณก็ต้องมองเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองก่อนเลยเป็นอันดับแรก หลายคนมักมีนิสัยชอบเปรียบเทียบจุดต่ำของชีวิตตัวเองกับจุดสูงสุดของชีวิตคนอื่นครับ ฉะนั้นให้คุณจำไว้ว่าไม่ว่าชีวิตคนอื่นจะดูสมบูรณ์แบบขนาดไหนแต่เบื้องหลังนั้นนะครับ ทุกคนก็ล้วนต้องรับมือกับเรื่องเศร้าโศกความไม่มั่นคงและความยากลำบากในรูปแบบต่างๆเหมือนกันทั้งสิ้นคุณว่าจริงหรือไม่ครับ แทนที่คุณจะมัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่ดูมีชีวิตที่ดีกว่าคุณ ให้คุณลองคิดถึงคนไร้บ้าน ป่วยโรคเรื้อรังหรืออยู่แบบยากจนดูนะครับ สิ่งนี้จะช่วยทำให้คุณเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมีมากกว่าที่จะทำให้คุณรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะครับ สามจุดสาม นับสิ่งดีๆที่ตัวเองมีไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากแค่ไหนก็ตามนะครับ คุณจะไม่มีวันมีความสุขได้เลย หากคุณชอบไปโฟกัสอยู่กับสิ่งที่คุณไม่มี ฉะนั้นให้คุณสละเวลาส่วนหนึ่งในแต่ละวันนะครับ เพื่อยินดีไปกับสิ่งต่างๆที่ตัวเองมีอยู่แล้ว โดยให้คิดนอกเหนือไปจากแค่เรื่องสิ่งของนอกกาย เช่นให้คุณเห็นคุณค่าของคนที่คุณรัก รวมถึงเก็บถนอมความทรงจำดีๆเอาไว้ครับ ส่วน สี่ บ่มเพาะความสำเร็จในทุกแง่มุมของชีวิตคุณ ดูแลสุขภาพของตัวเองครับ การมีสุขภาพกายที่ดีจะช่วยเสริมให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีตามไปด้วย ฉะนั้นให้คุณทานอาหารให้ครบทุกหมู่ และเช็คให้ดีว่าคุณไม่ได้ขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายไปครับ และให้ลองดูว่าอะไรที่เป็นสาเหตุของปัญหาทางกายต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นกับตัวคุณ เช่นการขาดพลังงานหรือไม่มีสมาธิ และให้คุณจัดการปัญหาเหล่านี้ ด้วยการปรึกษากับแพทย์ นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ นอกจากนี้ให้คุณออกกำลังกายให้เพียงพอ โดยให้เลือกออกกำลังกายในรูปแบบที่คุณชอบครับ ดูแลสุขภาพของตัวเอง การมีสุขภาพกายที่ดีจะช่วยเสริมให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีตามไปด้วย ฉะนั้นให้คุณทานอาการให้ครบทุกหมู่และเช็คให้ดีว่าคุณไม่ได้ขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายไปและให้ลองดูว่าอะไรที่เป็นสาเหตุของปัญหาทางกายต่างๆที่อาจเกิดขึ้นกับตัวคุณ เช่นการขาดพลังงานหรือไม่มีสมาธิ และให้คุณจัดการปัญหาเหล่านี้ ด้วยการปรึกษากับแพทย์นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพนอกจากนี้ให้คุณออกกำลังกายให้เพียงพอ โดยให้เลือกออกกำลังกายในรูปแบบที่คุณชอบครับ คว้าโอกาสเอาไว้ ถ้าคุณมีโอกาสที่จะแจ้งเกิดให้คุณคว้าโอกาสนั้นไว้ครับ หากคุณกังวลว่าตัวเองจะไม่มีเวลาและมีพลังงานพอสำหรับโอกาสดีๆเหล่านั้น ให้คุณถามตัวเองดูว่า สิ่งนี้จะช่วยให้ฉันเข้าถึงเป้าหมายสูงสุดได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใช่ให้คุณตัดเป้าหมายอื่นๆ ทิ้งไปและเดินหน้าคว้าโอกาสนั้น เอาไว้เลยจำไว้ว่า โอกาสบางโอกาสมักจะมาแค่เพียงหนเดียว คุณไม่สามารถเก็บเอาไว้ใช้ทีหลังได้ นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณควรจะทิ้งสมบัติทั้งหมดที่ตัวเองมี หรือละทิ้งความมั่นคงทุกอย่างในชีวิตของตัวเองออกไปแต่นี่หมายถึงว่าคุณควรจะตอบตกลงเมื่อใดก็ตามที่คุณได้รับโอกาสที่จะทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าต่อไปครับ ล้อมรอบตัวเองด้วยผู้คนที่คิดบวกครับ ให้คุณสร้างมิตรภาพกับคนที่คุณชื่นชอบเพราะด้วยหลายๆเหตุผล โดยอาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นเป็นคนที่มีความสุขเป็นมิตรใจกว้าง และประสบความสำเร็จในชีวิตหรือในทางอื่นๆ ก็ได้ฉะนั้นให้คุณทำความรู้จักกับคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จ หรือไม่ก็คนที่กำลังอยู่บนเส้นทางที่กำลังไปสู่เป้าหมายเดียวกันกับคุณก็ได้และอย่าปล่อยให้ความอิจฉาเข้ามาขวางทางของคุณ จำไว้ว่าไม่มีความสำเร็จของใครที่จะมาเป็นตัวขัดขวางความสำเร็จของคุณได้หรอกครับ เมื่อคุณกำลังจะสร้างมิตรภาพกับใครสักคนให้คุณถามตัวเองดูว่าคนคนนั้นทำให้คุณมีแรงผลักดันมองในแง่บวก และมีความมั่นใจหรือเปล่าครับ หรือว่าพวกเขาทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายมืดมน หรือไร้ความสามารถกันแน่ ฉะนั้นให้เลือกใช้เวลาอยู่กับคนที่มองในแง่บวก อย่าอยู่กับคนที่คอยแต่จะมาดูดพลังงานจากตัวคุณออกไปจากตัว หากคุณมีเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่มักจะทำให้คุณรู้สึกแย่ให้คุณจำกัดเวลาในการอยู่กับคนเหล่านั้นซะ มองหาใครสักคนในหมู่คนที่คุณชื่นชอบเพื่อขอคำแนะนำหากคุณคิดว่าคุณควรจะเรียนรู้จากใครสักคนจริงๆให้คุณขอคำแนะนำจากพวกเขาเลยครับ สร้างขอบเขตระหว่างคุณและคนอื่นเอาไว้ด้วย ให้คุณคอยสนับสนุนความต้องการของตัวเองและเอาใจใส่คนอื่นๆด้วยแต่อย่ายอมรับคำดูถูกเหยียดหยามจากใครเด็ดขาดจำไว้ว่าการเป็นคนดีไม่ได้ หมายความว่าคุณจะต้องยอมรับความรุนแรง หรือคำพูดหรือการกระทำแบบดูหมิ่นของคนอื่น และอย่าลืมเคารพขอบเขตที่คนอื่นๆ สร้างขึ้นระหว่างตัวคุณและตัวพวกเขาเองด้วยฟังในสิ่งที่คนที่คุณรักพูดเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาบอกคุณว่าต้องการพื้นที่ส่วนตัว หรืออยากจะทำอะไรคนเดียวครับ เคล็ดลับ คอยสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองจากบางสิ่งเข้าไว้ไม่ว่าจะเป็นดนตรีรูปถ่ายแฟชั่น เหตุการณ์ปัจจุบันและอื่นๆ จำไว้ว่าไม่มีอะไรที่จะมาจุดไฟในตัวคุณได้ดีไปกว่าแรงบันดาลใจดีๆอีกแล้วครับ การมี role model ที่ดีให้ชีวิตตัวเองจะช่วยทำให้คุณมีแรงกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาและนำพาคุณไปยังเส้นทางที่ถูกต้าองได้ โดย role model ของคุณอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักหรือไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวก็ได้ ดังนั้นให้คุณเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของคนที่คุณยกให้เป็น role model แล้ว พยายามปรับจริยธรรมในการทำงานของคนคนนั้นมาใช้ดู คำเตือน อย่าอิจฉาในความสำเร็จของคนอื่น แต่ให้คุณพยายามให้มากๆ เพื่อที่จะได้ไปถึงจุดที่สูงที่สุดของตัวเองจะดีกว่านะครับ